เมื่อคุณสร้างเพจแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องดูรายละเอียดนั่นก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเพจของคุณนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าบางคนนะ อยากที่จะดูว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณติดต่อได้อย่างไร เป็นความน่าเชื่อถืออย่างหนึ่ง เป็นเหมือนแบบทะเบียนการค้า ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าอยากจะตัดสินใจที่จะซื้อ เขาอยากจะรู้ว่าคุณมีตัวตน คุณมีช่องทางไหนในการติดต่อ เขาก็จะลูดดูลูดดูเรื่อยๆนะคะ ซึ่งคุณก็ไม่ควรจะพลาดจุดนี้ นั่นก็คือคุณจะต้องเข้าไปที่ข้อมูลเพจนะคะ ข้อมูลเพจ คุณจะต้องเข้าไปที่เขียนอธิบายปณิธานของคุณ หรือว่าเขียนอธิบายสิ่งที่คุณตั้งใจในการทำเพจนี้รวมถึงความเป็นตัวคุณนะคะ ว่าคุณอยากจะช่วยเหลือหรือส่งคุณค่าต่างๆ อะไรให้กับผู้คนที่มาติดตามเพจของคุณรวมไปถึงการติดต่อคุณได้ทางช่องทางไหนบ้างนะคะ นี่คือรายละเอียดนะคะ เบอร์โทรค่ะควรจะต้องมีนะคะ เว็บไซต์ ถ้ากรณีที่คุณต้องการที่จะเอาลูกค้าจาก Facebook นะคะ ไปที่เว็บไซต์เพื่อที่จะดูเพิ่มเติมนะคะ ดูต่อเนื่องหรือว่าอีเมลค่ะ เพื่อที่จะให้เขาติดต่อสื่อสารนะคะ และที่สำคัญก็คือบางท่านนะคะ มีหน้าร้านอยู่แล้ว สิ่งที่คุณจะต้องดูก็คือคุณจะต้องรู้ว่าหน้าร้านของคุณเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดหนึ่งที่ Facebook เวลาคน search เนี่ยเขา search หาข้อมูลอะไรก็ตาม ถ้าคุณมีการปักหมุดตรงเนี้ย AI เขาจะจับและเขาจะนำเสนอสิ่งที่ร้านคุณมีกับลูกค้าเนี่ยเขาจะนำเสนอให้ใกล้ที่สุดเหมือนเขาอยากจะไปกินข้าวแถวไหน หรือเขาอยู่โซนไหนเนี่ยเพราะว่าเวลาเขาเปิด Facebook เขาจะเปิด GPS อยู่แล้วถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ย AI มันจะรู้นะ แล้วมันจะสามารถที่จะ match ความต้องการกับ match สินค้าที่มีเนี่ยได้ตรงกลุ่มและตรงใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยคุณต้องใส่นะคะสำหรับคนที่มีหน้าร้านนะคะ ร้านอาหารฟิตเนสอะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ แล้วก็การเปิดทำการค่ะ คุณมีข้อจำกัดอะไรบ้าง คุณใส่วันเวลาลงไปตามนี้นะคะ แล้วก็ในข้อมูลต่างๆเนี่ยนะคะ หมวดหมู่นะคะ หมวดหมู่ของสินค้าก็จะมีผลกับเรื่องการนำเสนอกับลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือรายละเอียดที่คุณจะต้องนำไปแก้ไขหรือว่านำไปเพิ่มเติมนะคะ ในข้อมูลเพจนะคะ ตัวที่ 3 นี้ข้อมูลเพจนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมข้อมูลรายละเอียดลงไป เพื่อให้เป็นโอกาสในการเพิ่มการขายของคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ใครมีเพจแล้วยังไม่มีข้อมูลเหล่านี้ลองไปเติมให้ครบนะคะ เพราะว่าคุณจะได้สร้างความน่าเชื่อถืออย่างต่อเนื่องกับลูกค้าค่ะ